โอ้โหพี่น้องเช้ามาเจอกระรอกเผือกนะ ตัวสีขาวเขาก็เลยเรียกว่ากระรอกเผือกกัน เนี่ย กำลังไต่มา บนสายไฟฮะเนี่ย เพิ่งเห็นนะ โซนนี้นะที่อื่นก็เห็นอยู่แต่ว่าโซนนี้เพิ่งเห็น มาดู สวยงามเลย น่ารัก เนี่ยค่อยๆไต่มาเรื่อยๆ ก็น่ารักดีฮะนะสวยดี มันออก อาจจะสีขาวหรือสีเทาเนี่ยนะแต่ว่า มันก็แปลกตาดีฮะดูเด่นดี เนาะ การดมกลิ่นก็คือหากลิ่นของ ฉี่ของเพื่อนแหละนะเพราะว่าพวกนี้มันจะต้อง เป็นสัตว์พวกนี้มันจะต้องวาง ฉี่ เนี่ย เจ้ากระรอกเผือก ก็พยายามดมกลิ่นเพื่อนฮะนะตามหาเพื่อน เนี่ย ตามต่อตามต่อ โน่นโน่นโน่นไปแล้ว โอ้โหคล่องเลย เพลินๆดูเพลินๆนะตื่นเช้ามา ชมเจ้ากระรอกกัน สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ